ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บนิวครับ ฟาดใคร เปรตหิวแสง ไพรวัลย์ฟาดยับ เปรตหิวแสง บอกว่างๆจะทำบุญกรวดน้ำไปให้ ตั้งใจทำงานหาเงิน เพื่อเก็บไว้รักษาเลี้ยงดูคุณแม่ที่กำลังป่วยสำหรับไพรวัลย์ วรรณบุตร เรียกได้ว่าหลังสึกแล้วก็รับงานรัวๆ ทั้งงานรีวิว งานพรีเซนเตอร์ แต่ขณะเดียวกันก็ถูกจับตามองทำอะไรก็เป็นประเด็นอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดมีรายงานข่าวเช้าวันนี้ 14 ธันวาคม 64 นายสนธิยาสวัสดี อดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร นำหลักฐานเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นของนายไพรวัลย์ ที่มีถ้อยคำที่เข้าข่ายใส่ร้ายพระสงฆ์รูปอื่น และศาสนาพุทธ ไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล บชน.ขณะเดียวกัน Facebook ไพรวัลย์ วรรณบุตร มีการเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความระบุว่า ว่างๆ สงสัยต้องไปวัด ถวายหลอดไฟแล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลบ้างแล้ว เมื่อคืนฝันแปลกๆ ฝันเห็นเปรตตนหนึ่งร้องโหยหวนว่า หิวแสงจังเลยอยากกินแสง งานนี้ก็ไม่รู้ว่าโพสต์ดังกล่าว ต้องการจะสื่ออะไรหรือไม่ แต่ก็มีชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ฟังแซ่บนิวทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บนิว กดไลค์กดแชร์ให้แซ่บนิวด้วยนะครับ